แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้กินข้าวเช้าค่ะ แกงหน่อไม้กับเห็ดเข็มค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ ได้น้ำย่านางมา ข้นดีดีค่ะพี่น้อง ซื้อเขาเจ้ามาค่ะ ซื้อเขาเจ้ามาตำข้าวเบือค่ะพี่น้อง ตำบักพริก ตำข้าวเบือ มื้อนี้บ่มีลูกโดดค่ะ มีอันบักพริกกำพร้ากำพร้อยหน่อยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้บ่มีแนวจี๊ดค่ะ แต่ว่าก็ใส่พริกเผ็ดๆ อยู่ค่ะพี่น้อง เตรียมตำข้าวเบือ ตำพริกใส่ค่ะพี่น้อง ใส่หอม ใส่กระเทียมแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ลงมือจัดการเลย อันนี้ผักขาค่ะพี่น้อง งามงามค่ะ จัดการเลยค่ะพี่น้อง ใส่น้ำย่านางลงไปค่ะ ตำข้าวเบือไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำย่านางข้นดีดีค่ะ เป็นตานัวอยู่ค่ะพี่น้อง จัดการใส่น้ำย่านางลงไป แล้วก็ใส่หน่อไม้ แล้วก็เห็ดเข็มลงไปเลยค่ะพี่น้อง หน่อไม้เพื่อนสาวเอามาให้ค่ะ เหลืออยู่น้อยหนึ่งเท่านี้ล่ะค่ะพี่น้อง บัวก็เลยแกง ไปค้นตู้พ้อก็เลยคิดอยากแกงค่ะ จัดการใส่หน่อไม้แล้วก็เห็ดลงไปเลยค่ะพี่น้องคะ หน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง ซดฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านัวๆ ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป แกงหน่อไม้ก็เฮ็ดง่ายๆ ค่ะพี่น้องคะ มีอิหยังก็ใส่ไปค่ะ คันแม่นมีบักอึใส่ลงไปแฮ่งแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง อันนี้บัวบ่มีค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ผงนัวค่ะพี่น้องคะ ใส่ผงนัวลงไป นัวเลิกค่ะพี่น้อง เอานัวเลิกๆ เลยค่ะ โอ้ หอมค่ะพี่น้อง หอมปลาร้าแฮงค่ะ เสียเที่ยวบ่มีลูกโดดค่ะ มาค้นตู้พ้ออิหยังกะเฮ็ดกินค่ะพี่น้อง แกงน้อยๆ อ๊อเจาะค่ะพี่น้องคะ ใส่ผงนัวลงไปเสร็จแล้วเราก็รอให้น้ำเดือดแล้วค่อยใส่อันตำข้าวเบือค่ะพี่น้อง ถ้าใส่ตอนนี้มันสิติดก้นค่ะพี่น้องค่ะ พุ้นล่ะ ข้าวเบือคุณบัว ใส่น้ำอันย่านางอ๊อเจาะไว้แล้วค่ะพี่น้อง รอให้เดือดก่อนค่อยเอาพริกแล้วก็เอาข้าวเบือลงค่ะพี่น้อง ใส่เร็วหลายมันสิติดก้นค่ะพี่น้อง มันสิขิวค่ะ พุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ฟดแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินเลยทีเดียวค่ะพี่น้องคะ จัดการใส่ข้าวเบือลงไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวเบือแล้วน้ำก็สิอันเข้มข้นค่ะ น้ำก็จะเข้มข้น บ่ใส่กล้อง บ่ใส่ขากล้องค่ะพี่น้อง ใส่มือถือเอา มันบ่มีอารมณ์แหมค่ะพี่น้อง มันบ่ได้อรรถรส ถ้าถือกล้องน่ะมันดูมีชีวิตชีวาค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ข้าวเบือลงไปแล้วน้ำข้นเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ นึ่งข้าวเหนียวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง รอแต่พี่แต่น้องมากินนำเป็นหมู่ค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปพอ ชิมรสชาติดูว่านัวหรือยัง เราก็ค่อยเติมผักขาแล้วก็ผักอีตู่ลงไปค่ะพี่น้อง แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องคะ ชิมเรียบร้อยแล้ว โอ้ หน้าตาเป็นตากินค่ะ ใส่ผักอีตู่แล้วก็ผักขาลงไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่ชะอมแล้วก็ผักใบแมงลักลงไปเลยค่ะทุกคน พุ้นล่ะค่ะพี่น้อง งามงาม ผักขามื้อนี้ ยอดอวยสวยอยู่ค่ะพี่น้องคะ เป็นตาแซ่บอยู่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน ใส่เป็นผักเลยค่ะพี่น้อง ใส่หลายๆ เลยค่ะ ได้กินผักแกมไปนำค่ะ ใส่ลงไปแล้วหอมคับบ้านคับเมืองล่ะค่ะพี่น้องคะ ป้าข้างบ้านโผล่หน้ามาถามว่าเฮ็ดอิหยังกินว่าซั่น <laughs> ทำอะไรกินว่าซั่นลาวว่า แต่ลาวบ่กินดอกค่ะพี่น้อง ลาวเป็นคนกรุงเทพฯ ลาวบ่กินปลาร้าค่ะ ลาวถืกกลิ่นอันชะอม ลาวเลยโผล่หน้ามาถาม สำหรับคลิปนี้คุณบัวลาพี่ลาน้องค่ะพี่น้องคะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เตรียมถ้วยเตรียมบ่วงแล้วค่ะพี่น้องคะ มากินนำกัน ซดฮ้อนๆ นำกันค่ะ ลาพี่ลาน้องค่ะพี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า